ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไดรฟ์จะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือซาเบรรุ่นใหม่ล่าสุดรถถังที่ถูกพัฒนาให้มีความคล่องตัวสูง ประสิทธิภาพในการรบที่โดดเด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกอัปเกรดมาแบบจัดเต็ม ซาเบร สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการโจมตีเชิงลึก หรือการสนับสนุนทางยุทธวิธีตัวถังของซาเบรทำจากเหล็กผสมเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูง แต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นโดยไม่ลดทอนความปลอดภัยของลูกเรือ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งมากับซาเบร สองพันยี่สิบหก เป็นแบบดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุด ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าพร้อมระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ทำให้สามารถปฏิบัติการในอุณหภูมิสูงได้ดียิ่งขึ้น ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถไต่เนินชันได้ถึง หกสิบ องศาเรียกได้ว่าไม่ว่าจะภูมิประเทศแบบไหนก็เอาอยู่ ในส่วนของระบบช่วงล่างซาเบร สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับจูนใหม่ทั้งหมดระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระ ช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ความสามารถในการลุยน้ำแบบไม่ต้องเตรียมการล่วงหน้าก็ยังคงอยู่ โดยสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดสอง เมตรอย่างไม่มีปัญหา จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้ซาเบร สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรถถังทั่วไป ก็คือระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะถึงตัวรถ ด้วยการยิงสัญญาณรบกวนหรืออุปกรณ์สกัดกั้นอัตโนมัติ พร้อมทั้งระบบป้องกันแบบ Passive Armor ที่ใช้วัสดุหลายชั้นในการดูดซับแรงระเบิด อาวุธหลักของซาเบรยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่นปรับปรุงพิเศษที่มีความแม่นยำสูงสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ได้หลากหลายแบบ รวมถึงกระสุนสมาร์ทที่มีระบบนำวิถีในตัว นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคาสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและศัตรูระยะประชิด ระบบควบคุมการยิงในซาเบร สองพันยี่สิบหก เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกล้องอินฟราเรดกล้องเทอร์โมและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายในทุกทิศทาง ทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย การเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ ก็สามารถทำได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบเครือข่ายกลางของกองทัพ ภายในรถมีการจัดวางตำแหน่งลูกเรืออย่างลงตัว ผู้บังคับการพลขับและพลยิงมีหน้าจอควบคุมส่วนตัวพร้อมระบบช่วยเหลืออัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีภัยเข้ามาใกล้ ตัวรถยังมีระบบปรับอากาศแบบใหม่ที่ทำงานเงียบกว่าเดิม และสามารถกรองอากาศจากเชื้อโรคหรือสารเคมีในสนามรบได้ด้วย นอกจากความสามารถในการรบแล้วซาเบร สองพันยี่สิบหก ยังเน้นเรื่องความอยู่รอดของลูกเรือโดยเฉพาะ มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงระเบิดใต้ท้องรถ ถ้ามีแรงกระแทกหรือกับระเบิดใต้ตัวรถ ระบบจะสั่งการให้เบาะคนขับลอยตัวทันที เพื่อลดแรงกระแทกและช่วยรักษาชีวิตลูกเรือ เรื่องการซ่อมบำรุงซาเบร สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้วยระบบวิเคราะห์ความเสียหายอัตโนมัติผ่านคอมพิวเตอร์ภายใน สามารถรายงานจุดที่ต้องซ่อมให้ช่างทราบทันที ลดเวลาในการตรวจสอบและยังมีชิ้นส่วนสำรองที่ติดตั้งไว้ในรถบางส่วนเพื่อใช้งานฉุกเฉินในสนามรบ และที่สำคัญที่สุดคือราคาต่อคันของซาเบร สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ได้ มีรายงานว่าประเทศในอาเซียนหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจที่จะจัดซื้อเข้าประจำการเพื่อเสริมกำลังรบของตนเอง จากการทดสอบภาคสนามล่าสุดในประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายซาเบร สองพันยี่สิบหก สามารถผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นป่าทึบภูเขาสูงหรือพื้นที่ชุ่มน้ำการเคลื่อนที่รวดเร็วการยิงที่แม่นยำและระบบป้องกันที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังเบาที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถถังยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทางด้านความเร็ว ความแรงและความปลอดภัยซาเบร สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรถถังรุ่นถัดไปที่จะมารีวิวกันแบบจัดเต็มเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ